สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้วันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันนี้เราจะพามาดูว่าที่ทำการชนในรายการพิเศษของสนามบ่อหลอของวันที่ สิบเอ็ด มามิถุนายนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับวัวน้องก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวที่สมชิกขึ้นอยู่หน้าจอนี่ก็เป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทไม่รวมเสมอน้องนะครับสวัสดีครับพี่เบ้า
สวัสดีครับผม
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่เบ้าเสียเชิญแนะนำตัวรู้จักไหมครับ
ชีวิตครับ
ครับผมอยู่ใครคนนี้ครับพี่
ข้ากูผู้ใหญ่ดำลำตับครับ
ขายโคผู้ใหญ่ลำหนึ่งครับกระบี่นะครับเรานี่มาเยือนไหมครับ
ครับ
มาเยือนนะครับน้องวัวนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อดุกด้างฉัตรชัยขวัญใจสามพลังครับชื่อว่าข้าวเหนียว
ครับผมโค ครับผมโคดุกดังชัดใจควันใจสามพลังหรือวะ
ข้าวเหนียวครับ
คราวนี้นะครับน้องเขาอยู่กี่ปีครับพี่
อายุเจ็ดปีได้
เจ็ดปีได้นะครับเป็นลูกทายาทในพี่ประจำได้ไหมครับ
แต่ญาติคนเก่งครับ
ทายาทคนเก่งก็เป็นลูกดีลูกดังเหมือนกันนะครับพี่น้องก็พากันชมเลยกี่ครั้งครับ
ครับ สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งครั้งละสุดนานเลยมาครับ
ตุงปูครับผม
ถุงโพมันกี่นาทีครับ
ล็อกเดียวเล่นเลย
พกเดียวเป็นพกเดียวเลยเลยหนาโพมันนะ
ครับครับ
ครับผมสามครั้งนั้นที่ผ่านมาสะดุดบ้างไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีสะดุดนะครับรอบนี้วางไว้กี่นาทีครับ
ประมาณก็ สามสิบเรื่อง
สามสิบเดือนนะครับวิชาการชนเป็นไงเปิดเผยได้ไหมของเนี้ย
ครับ ก็เรื่อยๆครับ
เลยเลยเนี่ยสมชื่อไหมรอบนี้
ครับผม อันนี้รูปชื่อครับ
เนี่ยสมชื่อเลยนะครับผีพาน้องอยู่ขอกี่วันแล้วครับ
ครับ ก็ประมาณก็ ช่วงอาทิตย์ได้
สองอาทิตย์ได้แล้วนะครับความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีนะครับติดครูรอบนี้เขาเนี่ยกินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับพี่
ครับผม ครับ สมบูรณ์ครับผมสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ดีดนเกเรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเลยครับ
ไม่มีนะครับไม่หลายเลยครับรอบนี้พอมาเดิมพันกับบ้านไหม
ครับ พร้อมครับ
พร้อมนะครับพี่อ่าน้องเขาเดินมันกี่โลครับ
ครับ เดินวันประมาณก็ อ่าหกเจ็ดโลได้ครับครับผม
หกเจ็ดโลสีเหลืองเบาเริ่มพ้นยังครับ
ก็หรือไม่ไม่เดียวไม่เดียวไม่
ยังยังหกเจ็ดโลเหมือนเดิมนะ
ครับผมครับ
ยานี่ที่ให้เองโดยเช้าทีมงานมาให้หรือแปลงที่บ้านครับ
อ่าเจ้ามังงามั้งครับ
ปนเปกันไปนะครับเราจะถึงเหมือนชนตอนนี้ในสายตาของพี่เบ้าเขาเนี่ยมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับผม เก้าเก้าที่ประเด็นได้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนชนก็
ครับผม เต็มร้อยครับตะวันรุนครับ
เต็มร้อยครับ ถ้าพรุ่งนี้ให้ชนพร้อมไหมครับ
พร้อมเลยชนตัวเดียวก็ได้
พร้อม ชนตัวเดียวก็ได้เลยนะครับพร้อมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแถมอีกชั่วโมงไปยี่สิบห้าไปเลย
ตัวเดียวก็ได้ครับ ชนตัวเดียวครับ ครับ ได้ครับ
ครับผมอยากให้พี่เบ้าฟ้าซิ่งเอฟซีหรือบุยตามคงโคดุกดังชัดชัยคนใจสามพลังหรือว่าเขาเนี่ยแบบนี้นะครับ
กว่า เอฟ ซี มาช่วยอ่าช่วยจุ่มช่วยเจีย
ครับผม
ข้าวเหนียวด้วยครับ
ครับผมให้น้องเขาออกเบี้ย
ครับรอบนี้รอบนี้ป่ารอบบ้านเลยครับ
ครับผมพามองเงินโล
รอบนี้แตงรอบบ้านเลย
พามองเงินโลเงินล้านลบบ้านลบกับบี้นะ
ครับ ครับ ครับ
รอบนี้มาเยือนไหม
ครับ
มาเยือนนะครับครับผมยังให้สมาชิกนะครับชาวกระบี่นะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับโคดุกดังชัดชัยควันใจสามพลังนะครับหรือว่าเจ้าคนนี้นะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบานบ่อหลอนะครับคู่นี้ทำการชนในวันที่
ครับ
สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับเป็นคู่ที่สี่ในรายการนะครับเจอกับโคโนนงามเจริญทรัพย์เพชรน้ำนึ่งหรือว่าไอเมโคนะครับคู่นี้ทำการชนหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทมีรวมเสมอหนอนะครับจะจัดว่าเป็นคู่เอกพิเศษในรายการนะครับขอบคุณหมาที่สัมภาษณ์ข้อมูลแล้วก็ข้อให้เขาเนี่ยเอาเบี้ยวชัยชนะเอาเงินโลเงินล้านลบกับบี้นะครับพี่
ครับ
ขอบคุณหมาที่สัมภาษณ์ข้อมูลขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในรอบวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับว่าวัวผีก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวที่สมจริงเห็นอยู่หน้าจอนี้เป็นคู่เอกอีกคู่หนึงในแบบโปรแกรมนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทไม่รวมเสมอเนาะนะครับสวัสดีครับแต่ว่า
ครับผม
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับแต่ว่าเชิญได้เชิญแนะนำตัวรู้จักไหมครับ เชิญได้ครับแต่ว่า
เจอแววครับ
เชิญไหนว่าแววนะครับแต่ว่าอยู่ใครคนนี้ครับ
สายโกวิทยาความครับ
ว่าใครโควิทยาความจังหวัดตรังนะครับน้องวัวตัวนี้เชิญได้ครับแต่ว่า
กับ เจอโน้ตอามเจริญทรัพย์เป็นนำหนึ่งครับ
หรือว่าไอ้ไมโครนะครับ
กับ
น้องก็อายุกี่ปีกันนะวะ
สิบปีครับ
สิบปีแล้วนะครับตอนนี้อย่างร้อยอย่างสดอย่างสมบูรณ์เลยนะครับเป็นหนูทายาทตรงนี้เนี่ยไหนว่ายังพอจำได้มันเคยมาอยู่ไหนวะ
กับ สายา สวัสดิ์เตือนครับ
ทายาทสวัสดิ์เทือนนะครับผมน้องเขาพากันชมกี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครั้งครับ
ที่ครั้งแล้วครับเดี๋ยวเขาถามหน่อยสวัสดิ์เทือนนี้อ่าผมไม่เคยได้ยินชื่อที่พอก็ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่เลยครับ
เดี๋ยวผมจะไป search หาใน Google ดีกว่าว่าวิชาทางชนก็ยังไงนะครับผมน้องเขาพากันชมกี่ครั้งแล้วนะ
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งครั้งล่าสุดนานได้มาครับ
นานนักวนสังครับ
นานคนตังมากี่นาทีครับนะว่า
หกนาทีครับ
หกนาทีได้แล้วครับติดครูลำนี้นะว่าวางน้องไว้กี่นาทีครับ
สามสิบครับ
สามสิบนาทีวิชาทางชนน้องเขาเป็นไงเดี๋ยวว่าบทเผยได้ไหมครับ
จุนกวัดมาถอกลางครับ
เป็นที่น่าพอใจนะครับวางไว้ลำนี้หรือว่ามาน้องอยู่เขากี่วันแล้วครับ
ยี่สิบกว่าวันนะครับ
ยี่สิบกว่าวันแล้วความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีนะครับติดครูลำนี้น้องกินยากินน้ำสมบูรณ์นี่ครับ
ครับ สมบูรณ์ครับ
ดมหลายเกเรไหมเลยว่า มีไส้หลายไหมติดครูลำนี้ไม่หลายมีไส้ดีนะครับหรือว่าพาน้องได้ประมาณวันกิโลครับ
ไม่ได้ครับ ครับ เจ็ดโลครับ
เจ็ดโลนะครับตอนนี้ร่างกายน้องก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับนะว่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นช่วงก็เต็มร้อยนะยานี่นะว่าให้เองโรเช้าทีมงานมาให้หรือมีแปลกเอง
ที่มาให้ครับ
ทีมงานออกมาให้นะครับเราซึ่งมันชมตอนนี้อยากให้นะว่าฟังซึ่ง
ครับ
เอฟ ซี หรือผู้ติดตามของไอแมคโครหรือว่าโคโนตงามเจริญเจริญทรัพย์เพชรน้ำนึ่งนะครับ
ครับ เอฟ ซี ไม่กลัวช่วยเชียร์งั้นครับ
ครับผมให้น้องข้อเบี้ยวชัยนะเอาเงินแสนเงินเงินโลเงินล้านลบขายนะ
ครับ
กับผมยังให้สมชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับโคโนตงามเจริญทรัพย์เพชรน้ำนึ่งหรือไอแมคโครนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบานบ่อหลอนะครับผู้ที่ทำการชนในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นคู่ที่สี่ในรายการจัดว่าเป็นคู่เอกอีกคู่นึงนะครับเจอกับดุกดังชัดชัยควันใจสามพลังนะครับผู้ที่ทำการชนหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทไม่รวมเสมอหนอนะครับยังไงผมค่อยนะว่าแล้วก็ไอแมคโครออกเบี้ยออกชัยชนะลบขายลบอ่า ลบเลินนะครับขอบคุณมาที่สมาคมขอบคุณมาครับสวัสดีครับ